สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมไม่มีแฟน แล้วจะบอกทำไมวะ เราไม่มีแฟนอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมเราไม่สร้างขึ้นมาเองล่ะ ได้เวลาแล้วสินะ บอทแฟนนะผมก็จะใช้ตัว Discord นะครับในการทำบอทแล้วก็ตัวบอท Designer for Discord นะครับผมนะ ตอนนี้นะครับผมก็ทำบอทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็มาถึงวิธีการใช้งานนะครับผมนะโอเค มาเริ่มใช้กันเลยสวัสดีครับ น่อโอเค อะไรอีก นี่
君の虜にな
อ่ะพิมพ์คำก็ได้ ถามว่ากินข้าวยัง อ๋อ แล้วก็ อ่ะนี่ละกัน
君の虜
แต่เป็นคำว่าอาแม่งเยอะจังวะ โอเคอะไรต่อดิ นี่ โอเคผมเขียนผิดโทษ พอครับไป เปล่าครับ ไม่ได้ทำอะไร อ๋อ อันนี้คำสุดท้ายละ โอเค ก็มีประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมแล้วก็ ฝากดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับไม่ต้องคลิปนี้เหรอก็หลายๆคลิปนะครับผมแล้วก็จะช่วยให้ผม ช่องมีการสร้างรายได้นะครับผมแล้วก็นะแล้วก็ติดตามกันด้วยโอเคจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับผมค่อยเจอคลิปหน้า บาย